สวัสดีครับ ก็พบกันเช่นเคยนะครับสำหรับพอดแคสต์รายการ Global Wrap นะครับโดยมีผมธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์จากฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์บริษัทหลักทรัพย์ Krungthai XSpring เป็นผู้ดำเนินรายการนะครับโดยเราจะมาเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศนะครับ สัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือช่วงระหว่างสัปดาห์วันที่ 6-10 มีนาคม 2023 นะครับ ดัชนีตลาดหุ้นต่างประเทศหลักก็คือดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐแล้วก็ดัชนีตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยต่างก็ปรับฐานโดยพร้อมเพรียงกันนะครับโดยดัชนี S&P 500 ของตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยปรับตัวลดลงถึง 4.55% ระหว่างสัปดาห์นะครับมาปิดท้ายสัปดาห์ที่ระดับ 3,861.59 จุดนะครับโดยมีเหตุการณ์สำคัญก็คือข่าวการล้มของธนาคาร SVB หรือว่า Silicon Valley Bank ของสหรัฐนะครับจนทางการเนี่ยต้องไปรับประกันเงินฝากแล้วก็ส่งผลกระทบต่อหุ้นธนาคารตัวอื่นนะครับโดยสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยหุ้นที่ฉุดดัชนีก็ยังคะกันนะครับโดยนำโดยหุ้น Tesla Microsoft Apple Amazon นะครับนอกจากนี้นี่นะก็ยังมีหุ้นจากกลุ่มการเงินอย่าง JP Morgan แล้วก็ Bank of America เนี่ยเข้ามาร่วมด้วยนะครับ ส่วนดัชนีฮั่งเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็ปรับตัวลงแรงเช่นกันนะครับถึง 6.07% ระหว่างสัปดาห์นะครับมาปิดที่ระดับต่ำกว่า 20,000 จุดอีกครั้งนะครับก็คืออยู่ที่ 19,319.92 จุดนะครับทั้งนี้เนี่ยนักลงทุนค่อนข้างผิดหวังนะครับกับนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนนะครับหลังมีการเปิดตัวรัฐบาลชุดใหม่เนี่ยโดยจีนเนี่ยตั้งเป้าการเติบโตเศรษฐกิจประเทศในปี 2023 เนี่ยเพียงแค่ 5% เท่านั้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีข่าวที่สหรัฐเนี่ยก็เตรียมผ่านร่างกฎหมายให้อำนาจประธานาธิบดีเนี่ยสามารถกีดกันการส่งมอบผลิตภัณฑ์หรือว่าสินค้าที่อาจจะเป็นภัยคุกคามในเรื่องของความปลอดภัยได้นะครับทำให้มีแรงขายในหุ้นที่ปรับตัวขึ้นมาก่อนหน้านำโดย Tencent Alibaba เหมยฉวนรวมทั้งหุ้น JD แล้วก็มีหุ้น AAA จากกลุ่มการเงินรวมอยู่ด้วย ก็เชื่อว่านักลงทุนหลายท่านนะครับคงรู้จักเกมออนไลน์เป็นอย่างดีนะครับแล้วก็หลายท่านก็คงจะมีประสบการณ์ในการเล่นเกมออนไลน์มานานแล้วนะครับซึ่งเกมออนไลน์เนี่ยก็เป็นที่นิยมของผู้คนทั่วโลกนะครับไม่เว้นในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะโมบายเกมที่เล่นผ่านเครื่องมือสื่อสารอย่างสมาร์ทโฟนนะครับที่เรามักเห็นผู้คนเล่นอย่างดาษดื่นในหลายสถานที่อย่างบนรถไฟฟ้าเป็นต้นนะครับอย่างประเทศไทยเองเนี่ยคาดว่าจะมีผู้เล่นเกมออนไลน์ทั่วประเทศเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 กว่าล้านคนนะครับแต่เชื่อไหมครับว่าตลาดเกมออนไลน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยก็คือประเทศจีนนะครับด้วยขนาดของจำนวนประชากรแล้วก็จำนวนผู้ใช้สมาร์ทโฟนและก็มีผู้ใช้อินเทอร์เน็ตเนี่ยที่มากที่สุดในโลกเนี่ยก็มีการประมาณการว่าในปี 2022 ที่ผ่านมาเนี่ยมีพลเมืองจีนในประเทศนะครับที่เล่นเกมออนไลน์อยู่ราว 740 กว่าล้านคนนะครับหรือว่าคิดเป็นสัดส่วนกว่า 1 ใน 5 ของคนที่เล่นเกมออนไลน์ทั่วโลกนะครับนอกจากนี้เนี่ยประเทศจีนก็ยังมีมูลค่าตลาดเกมออนไลน์ที่สูงที่สุดในโลกเช่นกันนะครับโดยมีมูลค่าเกือบ 46,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับหรือคิดเป็นสัดส่วนประมาณ 1 ใน 4 ของมูลค่าตลาดเกมออนไลน์ทั่วโลกรวมกัน ทั้งนี้นะครับการขยายตัวของตลาดโมบายเกมในประเทศจีนเนี่ยก็ได้แรงขับเคลื่อนจาก 1 ก็คือการพัฒนาเทคโนโลยีของการทำเกมนะครับอย่างเช่นการนำเอา AR VR มาใช้นะครับทำให้ ความคมชัดของภาพในเกมเนี่ยมีความเสมือนจริงมากขึ้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมชิปก็ส่งผลต่อประสิทธิภาพของหน่วยประมวลผลหรือว่า CPU นะครับแล้วก็การแสดงผลหรือว่า GPU เนี่ยให้เพิ่มขึ้นนะครับทำให้ผู้พัฒนาเกมเนี่ยสามารถสร้างสรรค์เกมที่ตอบสนองได้เร็วและมีภาพคมชัดมากขึ้นนะครับอันที่ 2 ก็คือการเข้าถึงโมบายอินเทอร์เน็ตและก็ราคาค่าบริการที่ลดลงนะครับก็สืบเนื่องจากผู้ประกอบการโทรคมนาคมในประเทศจีนเนี่ยก็มีการปรับลดค่าบริการ 4G ลงนะครับรวมทั้งมีการขยายขอบข่ายสัญญาณไปยังเขตชนบทและก็พื้นที่ห่างไกลนะครับช่วยให้การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตเนี่ยในประเทศจีนเนี่ยมีมากขึ้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยการเข้ามาของโครงข่าย 5G ก็จะช่วยเพิ่มความเร็วแล้วก็ความเสถียรก็จะเป็นอีกปัจจัยต่อการขยายตัวของตลาดโมบายเกมของจีนจากนี้ ถัดมานะครับก็คือความต้องการเกมที่มีคุณภาพนะครับซึ่งการผู้เล่นจะติดเกมแล้วก็ความต้องการซื้อสินค้าในเกมเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของเกมนะครับแล้วก็เนื่องจากการแข่งขันของธุรกิจในประเทศจีนเนี่ยเรื่องของเกมเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มข้นนะครับผู้พัฒนาเกมเนี่ยก็จึงพยายามสร้างสรรค์เกมให้มีความหลากหลายมีคุณภาพนะครับเช่นการ interface ลักษณะของเกมรวมทั้งความละเอียดของกราฟิกเพื่อที่จะดึงดูดให้ผู้เล่นเนี่ยหลงใหลชื่นชอบมากขึ้นนะครับอันถัดมาก็คือความต้องการบริโภคและก็การใช้จ่ายในเกมมากขึ้นนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็ปรับขึ้นตามรายได้ประชากรต่อหัวที่เพิ่มขึ้นของชาวจีนนะครับก็เลยทำให้มีความต้องการที่จะเล่นเกมคุณภาพมากขึ้นนะครับรวมทั้งทำให้มีความต้องการที่จะซื้อสินค้าเสมือนในเกมแล้วก็เนื่องจากมีช่องทางการชำระเงินทางโมบายหลากหลายก็จะช่วยให้ผู้เล่นเนี่ยสะดวกในการใช้จ่ายแล้วก็เติมเงินมากขึ้นนะครับ การสุดท้ายเนี่ยก็คือมาจากการเติบโตของ e-sport แล้วก็ ecosystem นะครับซึ่งก็จะเป็นปัจจัยที่สนับสนุน อุตสาหกรรมเกมมากๆนะครับเพราะว่าการเติบโตของ e-sport เนี่ยดูได้จากผู้ชมนะครับที่คาดว่าจะมีการเติบโตกว่า 90% ภายในระยะเวลาเพียง 5 ปีนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยมีอยู่ประมาณ 600 ล้านคนทั่วโลกนะครับนอกจากนี้เนี่ยกิจกรรมที่เกี่ยวกับ e-sport ก็เป็นที่ยอมรับในลักษณะของการกีฬามากขึ้นนะครับส่วน Ecosystem ของเกมเนี่ยก็เกิดจากปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้เล่นเกมนะครับจนทำให้เกิดสังคมออนไลน์แล้วก็ในเกมเนี่ยก็เป็นการสร้างฐานของผู้เล่นนะครับให้มีการขยายตัวมากขึ้นรวมทั้งการเล่นเกมต่อเนื่องเนี่ยผู้เล่นก็สามารถที่จะสะสมไอเทมแล้วก็นำมาซื้อขายแลกเปลี่ยนมือกันในเกมครับ ทั้งนี้นะครับเกมออนไลน์ถือว่าเป็นสินทรัพย์ทางปัญญานะครับที่มีกฎหมายคุ้มครองลิขสิทธิ์ นอกจากนี้เนี่ยธุรกิจเกมออนไลน์เนี่ยถือว่าเป็นธุรกิจที่เป็น long tail นะครับก็คือว่าหลังจากที่มีการใช้งบลงทุนสูงในช่วงการพัฒนาเนี่ยแต่หลังจากที่ออกวางตลาดเนี่ยก็จะมีอายุของผลิตภัณฑ์ยาวออกไปนะครับขึ้นอยู่กับความนิยมของผู้เล่นนะครับทำให้บริษัทเกมเนี่ยสามารถทำรายได้จากธุรกิจได้นานขึ้นนะครับรวมทั้งสามารถที่จะปรับปรุงพัฒนาเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ๆ โดยใช้งบลงทุนที่ต่ำแต่สามารถต่อยอดรายได้ออกไปอีกนะครับ ก็เลยในพอดแคสต์นี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึงหุ้น NetEase นะครับซึ่งเป็นบริษัทเกมออนไลน์ของจีนนะครับที่จะได้รับประโยชน์จากขนาดตลาดและก็จำนวนผู้เล่นเกมที่มากที่สุดในโลกนะครับโดย NetEase เนี่ยก็เป็นบริษัทที่เก่าแก่นะครับตั้งมานานกว่า 26 ปีนะครับ เกมของบริษัทที่วางตลาดออกมาหลายเกมก็ได้รับความนิยมของเหล่าเกมเมอร์นะครับจนติด1ใน 15 อันดับแรกของเกมที่ออกมาในประเทศจีนมาหลายยุคหลายสมัยนะครับเกมของบริษัทเนี่ยอย่างเช่น Westward Journey Online นะครับที่ออกสู่ท้องตลาดในปี 2001 เนี่ยแล้วก็อีกหลายเกมนะครับจนถึงปัจจุบันก็ยังได้รับความนิยมนะครับนอกจากนี้เนี่ย NetEase มีการพัฒนาเกมออนไลน์เป็นของตนเองแล้วเนี่ยบริษัทก็ยังได้ร่วมมือทางธุรกิจกับบริษัทเกมแล้วก็ค่ายเกมชั้นนำของโลกนะครับโดยได้รับอนุญาตให้เป็นตัวแทนจากค่ายเกมอย่าง Blizzard นะครับ Marvel Microsoft แล้วก็ Warner Brothers นะครับในแง่ของการร่วมมือพัฒนาเกมแล้วก็การดำเนินธุรกิจทั้งในประเทศจีนแล้วก็ต่างประเทศด้วย โดยเกมออนไลน์เกือบทั้งหมดของ NetEase เนี่ยเราสามารถที่จะดาวน์โหลดมาเล่นได้ฟรีนะครับได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่หากว่าชื่นชอบแล้วก็ติดใจเนี่ยผู้เล่นก็สามารถที่จะซื้อสินค้าเสมือนในเกมนะครับได้แก่ไอเทมต่างๆนะครับที่มีทั้งเครื่องแต่งกายนะครับความสามารถอาวุธของตกแต่งหรือว่าสิทธิพิเศษอื่นๆนะครับอย่างเช่นการเพิ่มขีดความสามารถของตัวละครในเกมเป็นต้นนะครับโดย NetEase เนี่ยทำรายได้จากธุรกิจเกมออนไลน์เนี่ยเพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปีนะครับจากที่ได้ 7.2 พันล้านหยวนนะครับในปี 2012 เนี่ยก็เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับมาเป็น 74,600 ล้านหยวนนะครับในปี 2022 นะครับหรือว่าคิดเป็นอัตราการเพิ่มขึ้นเฉลี่ยถึง 26% ต่อปีนะครับแล้วก็ธุรกิจเกมออนไลน์เนี่ยถือเป็นรายได้หลักของบริษัทนะครับคิดเป็นประมาณสัดส่วนก็คือ 77% ของรายได้รวมในปี 2022 นะครับแล้วก็เป็นธุรกิจที่ขับเคลื่อนรายได้ของบริษัทเนี่ยให้เพิ่มขึ้นเฉลี่ย 28% ต่อปีในช่วงเดียวกันนะครับ นอกจากธุรกิจเกมออนไลน์แล้วเนี่ย NetEase ก็ยังทำธุรกิจอื่นนะครับอย่างเช่นการให้บริการการศึกษาในรูปของสื่อการเรียนรู้นะครับอย่าง Dictionary ปากกาที่เป็น Dictionary เป็นต้นนะครับนอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีธุรกิจให้บริการสตรีมมิ่งเพลงหรือว่าดาวน์โหลดเพลงออนไลน์นะครับในชื่อว่า Cloud Music ที่ทำธุรกิจก็คล้ายๆกับ Spotify หรือว่า Apple Music นะครับโดย 2 ธุรกิจนี้เนี่ยทำรายได้ให้ NetEase เนี่ยสัดส่วน 5% แล้วก็ 10% ตามลำดับ จากรายได้ที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปีนะครับก็ส่งผลให้บริษัทเนี่ยทำกำไรขั้นต้นปรับขึ้นต่อเนื่องทุกปีเช่นกันนะครับในส่วนของกำไรสุทธิเนี่ยในแต่ละปีอาจจะดูผันผวนนะครับจากรายการพิเศษ แต่บริษัทก็มีกระแสเงินสดสุทธิเป็นบวกมาทุกปีนะครับนับตั้งแต่ปี 2014 จนณสิ้นปี 2022 เนี่ย NetEase ก็ถือเงินสดในมือสูงถึงเกือบ 17,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับก็เลยทำให้บริษัทนี้เนี่ยสามารถจะจ่ายเงินปันผลได้อย่างสม่ำเสมอ รวมทั้งการมีโปรแกรมซื้อหุ้นคืนด้วยนะครับ ปัจจุบันหุ้นของ NetEase เนี่ยก็มีการซื้อขายใน 2 ตลาดนะครับได้แก่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับในรูปแบบของ ADR นะครับมีตัวย่อก็คือ NTES นะครับโดย 1 ADR เนี่ยเทียบเท่าหุ้นสามัญจำนวน 5 หุ้นนะครับและก็ที่ตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับโดยมีตัวย่อก็คือ 9999 นะครับปัจจุบันเนี่ยก็มีมูลค่าตลาดประมาณ 54,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับนอกจากนี้เนี่ยยูโดซึ่งเป็นบริษัทย่อยก็จดทะเบียนซื้อขายที่ตลาดหุ้นสหรัฐเช่นกันนะครับโดยมีตัวย่อก็คือ DAO นะครับมีมูลค่าตลาดประมาณ 1.1 พันล้านเหรียญนะครับส่วน Kao Music บริษัทเพลงออนไลน์เนี่ยก็จดทะเบียนที่ตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับตัวย่อก็คือ 9899 นะครับมีมูลค่าตลาดประมาณ 2.5 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับโดยมีนักวิเคราะห์กว่า 97% นะครับใน Bloomberg Consensus ที่แนะนำซื้อนะครับที่เหลือให้ถือหุ้น NetEase นะครับโดยมีราคาเป้าหมายในอีก 12 เดือนข้างหน้าเนี่ยที่ 168 เหรียญดอลลาร์ฮ่องกงนะครับหรือว่า 29% Upside Gain นะครับนอกจาก valuation ของหุ้นในแง่ของ multiple เนี่ยถือว่าถูกแล้วก็ความสามารถในการทำกำไรเนี่ยก็สูงกว่าเมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยของหุ้นที่ทำธุรกิจคล้ายคลึงกันนะครับ แต่ถ้าหากนักลงทุนท่านใดเนี่ยไม่อยากเสียเวลาโอนเงินไปต่างประเทศนะครับแล้วก็ตัดปัญหาเรื่องการแลกเงินตราต่างประเทศเนี่ยทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับก็มีตราสารแสดงสิทธิ์ในหลักทรัพย์ต่างประเทศนะครับหรือว่า DR ของหุ้น NetEase มาให้ซื้อขายกันในกระดานเป็นสกุลบาทนะครับโดยมีตัวย่อก็คือ NetEase 80 นะครับมีอัตราส่วนหุ้น 1 หน่วยนะครับต่อ 100 DR นะครับซึ่งหากนำหุ้น NetEase ที่มีราคาหุ้นตกอยู่ที่ประมาณ134 เหรียญดอลลาร์ฮ่องกงเนี่ยหรือคิดเป็นเงินไทยก็ตกประมาณ 589 บาทเนี่ยแล้วก็ต้องซื้อครั้งละ100หุ้นเนี่ยก็จะใช้เงินเกือบ 600,000 บาทนะครับแต่หากมาแปลงเป็น DR เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 6 บาทนะครับก็เป็นทางเลือกให้แก่พวกเราลงทุนในตลาดต่างประเทศผ่านตลาดหลักทรัพย์ไทยได้นะครับ ก่อนปิดท้ายรายการเนี่ยสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศนะครับก็สามารถลงทุนได้กับ KTX ผ่าน KTX Intertrade แล้วพบกันใหม่รอบหน้าสวัสดีครับ